ที่เป็นเรื่องดีๆที่ห่างหายไปนานในสังคมไทย หลายคนบอกว่าแทบจะลืมกันไปแล้วว่าประเพณีดีๆ วัฒนธรรมดีๆ แบบนี้ยังมีอยู่นะครับ พาคุณผู้ชมไปดูกันครับที่จังหวัดชัยภูมิครับ ชาวนาที่นั่นก็คิดย้อนยุคกลับไปครับกับการทำเกษตรกรรม หรือว่าการทำนาที่ชัยภูมิ เขามีการรวมตัวกันครับประเพณีทางสังคมดั้งเดิมของไทย นั่นก็คือการลงแขกเกี่ยวข้าวซึ่งแน่นอนครับว่าเป็นการรักษาวัฒนธรรมประเพณีของไทยและที่สำคัญทำแล้วต้นทุนการผลิตลดลงด้วยครับ
ชาวนามารวมตัวกันกว่า หกสิบ คน ช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าวในนา ที่ตำบลโคกสะอาด อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ เป็นการนำเอาแนวคิดแบบดั้งเดิมมาใช้ในการทำนา ใช้ระบบแลกเปลี่ยนแรงงานระหว่างชาวนาในชุมชน ซึ่งสมาชิกแต่ละคนจะมีแปลงนาข้าวเป็นของตนเอง เมื่อสมาชิกร่วมกันลงแขกจากนาแปลงหนึ่งเสร็จ ก็จะหมุนเวียนไปลงแขกในนาแปลงอื่นต่อ ช่วงระหว่างพักกลางวัน ชาวนาก็จะตั้งวงเปิบข้าวที่ข้างแปลงนาชาวนาคนหนึ่งเล่าว่าหันมาใช้วิธีการลงแขก เพราะต้องการฟื้นวิถีชีวิตชุมชนดั้งเดิม รวมทั้งยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการทำนาลงได้ ตั้งแต่ค่ารถเกี่ยวข้าว ไร่ละ หกร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท และค่าแรงงานวันละ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาท งานนี้เรียกว่าชาวนากลุ่มนี้ได้ฟื้นฟูประเพณีดั้งเดิม ไปพร้อมๆกับการลดต้นทุนในการทำนา ทีมข่าวภูมิภาครายงาน